อยากรู้ถ้าเซราฟีน ulti แล้วเรนาต้า ulti ตามจะเลิศขนาดไหน คือมันมีเกมหนึ่งที่เล่นเซราแต่คือมันไม่ค่อยได้ combo กันอะ เพราะว่า skill มัน คือช็อตแบบนั้นอะมันหายาก ulti อะไรเงี้ยคือมัน combo ได้แหละ แต่คือจริงช็อตจริง ๆ มันหายากช็อตที่มันจะเกิดแบบนั้นจริงๆอะเอาอีกแล้วเรนาต้าออกอะไรเนี่ย ฟีดฟู้ดเวิร์กอีกแล้ว อีกทีมหนึ่งชายแท้ทั้งทีมกลัวเวอร์ พลังชายแท้เวอร์ ฝั่งเราคือสาวหวานเวอร์ ทีมพอสอมีลุงคนเดียว มันเป็นจะเทยลุงน่ะ คือเกิดมาในยุคที่เขายังเหยียดกันอยู่ไง ก็เลยไม่กล้าแต่งหญิงไง แล้วคือพอมาถึงยุคที่เขาเปิดรับแล้ว แล้วก็แก่แล้วไง คือยังไม่ทันได้แต่งหญิงเลยไง ก็เลยแบบ แอบรู้สึกเสียดายชีวิตไงซีเรียสนะคือแอบรู้สึกเสียดายชีวิตมาก ซีเรียนเป็นจะเทยที่แบบแอบรู้สึกเสียดายชีวิตตัวเองมากที่แบบช่วงนั้นฉันไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้เพราะว่าสังคม กีดกัน ใช่อันนี้คือเนื้อเรื่องลับ พอมาในยุคนี้คือฉันจะทำอะไรก็ไม่ทันแล้วอะคือฉันแก่แล้วอะฉันก็เลยแบบไว้ผมไว้หนวดยาวๆดีกว่าอะไรเงี้ยที่เราเห็นซีเรียนไว้ผมไว้หนวดยาวๆคือแบบ อย่างน้อยคือชีก็ได้ไว้ผมยาวไงคือซีเรียนอะนางมีพลังที่จะสามารถย้อนเวลาได้ใช่ไหม ย้อนไปอะนางพยายามหาย้อนไปในมิติต่างๆแล้วนะ มิติต่างๆในสมัยก่อนที่เขาจะไม่เหยียดเพศอะ แต่ซีเรียนอะย้อนไปแบบหลาย dimension มากย้อนไปเป็นพันๆมิติก็ยังไม่เจอมิติไหนที่เปิดรับกระเทยในยุคก่อน ชีก็เลยต้องยอมรับตัวเองยอมรับในความเป็นชายแท้ของตัวเองในยุคสมัยก่อน นะคะชอบร่างปกติมากกว่าคือร่างปกติมันดูโดดเด่นมากกว่าชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยมันดูแบบเป็น สาวนักธุรกิจอะ อีชุด skin คือแบบ เหมือนเราเป็นทหารอะ ฉันไม่ชอบอะอันนี้คือเหมือนแบบเรามีอำนาจสูงสุดอะ คือทหารอะถึงแม้จะมีอำนาจสูงสุดแต่แบบใส่ชุดแบบนั้นมันก็ดูเหมือนแบบ ไม่รู้อะเหมือนอยู่ในกองทัพหรืออะไรเงี้ยที่ต้องแบบ ทำตามหมู่มากอะ แต่คือเราเป็นนักธุรกิจเราแบบเชิด ฉันเป็นใหญ่สุด ในองค์กรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเจ็บนะ แต่ว่าเคลลี่นะเจ็บ อย่านะ อย่านะ ฉันมีเอรี่ตอดนะ เจ็บกว่านะ ฮิวแล้ว เคลินโดนอีกไหนฮิวไม่คืน ปึ๊บ ความสวย ความสวย เออ ถอยก่อน ถอยก่อน เอา เอิ่ม เอิ่ม เอา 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 อะไรอ่ะ กันขายขำตัวเองเหรอ เออ ชี้ขายขำตัวเอง เอา โอเค ระยะไกลจะตายยิงได้ แต่คือ ตอนช่วงที่เคลินมันยิงเสร็จอะมันยืนนิ่ง มันเลยหลุดระยะ ความจริงอะนะ เคลินอะควรจะยิงแล้วก็เดินต่อ ก็คือไคนั่นแหละ แต่คือนางอะยิงแล้วก็หยุด นางเดินแล้วนางยิงเอท็อก เอท็อกยืนอยู่เนี่ย ยิงปึ๊บแล้วก็หยุด แทนที่จะยิงแล้วก็เดินต่อ เพื่อให้ระยะมันต่อเนื่อง ถ้าสมมติว่าเรนาต้าผลัก creep มาโดนเราอะเราไม่โดน stun นะ แต่ว่าเราจะโดน damage ยิงมันสิ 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 โอ้ยเอดีเราไม่ได้เก็บแถบไว้ด้วยใช่ไหมเนี่ย เราไม่ได้เก็บแถบเอาไว้รอฉันดึงด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god โอเค ฉันจะไม่พยายามบวกในเลนละ ฉันจะฟาร์มอย่างเดียว เคลินนอนยังลูก นอนหรือยังลูก อ่ะ ไป อ๋อฉันตายก่อน เรนาต้า โอ้ my god เรนาต้าชุบอีก โอ้ my god โอเค ฉันว่าเกมนี้จบละ ฉันว่าเกมนี้จบละ โอ้ my god โอ้ my goodness เราอยู่ล่างเราไม่ได้ประโยชน์อะไร รอเอามังกร มารอช่วยฉันแถวมังกร มันจะตีลิฟ เอฮอกมันจะตีลิฟ มันไม่ตีวะ ก็รอดักฆ่ามัน ลักไปกันกลางก่อนไป โอเค มังกรมังกร ซีเรียไม่มี teleport ว่ะ เลิศ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เคลินไปไม่รอด มันยังดันอยู่อ่ะ อุ้ยอุ้ยมาเร็ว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  โอ้ยเยอะอีดอก อ่ะ อ่ะ อุ้ยเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่อีดอกโอ้ยแต่ก็ตายอยู่ดี โอ้ยเอทอก บอดเยอะเกินไปละ จุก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  เออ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 เลิศเลิศเลิศ เคเลนปล่อยของเร็วโลก เคเลนปล่อยของเร็วโลกแคทเธอรีนยิงมัน
ได้ค่ะ
โอ้อีเดล ยัวยัวบดบดไปเลยค่ะ ตรงนี้มี control ward เดี๋ยวฉันจะไปแก้ก่อนละกันนะ นี่ เก็บ W เอาไว้ ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้ อ้าวซีเรียนเก็บไปแล้ว ดันดันดัน เอ้ย โดนด้วย โอ้ยอีดอก ชิบหายละ วิเลิศเลิศเลิศ โอ้ย โอเค ซีเรียนตาย เอ้ยไม่ใช่ เอทอกตาย เลิศเลิศ ulti ความสวย ulti 30 วิอุ้ยล็อกโดน โอ้ โอ้ยความสวยยั่วไปปะเนี่ย เอทอกเอทอก มันตีเลดอะ มังกรจะเกิดละมังกรเฮกเทค มังกรมารอเอามังกร เอทอกมารอดักอยู่ อย่าไปตามมันปล่อยมัน เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ อุ้ยเกิดใหม่ค่ะ ความสวย ความสวย โซนมังกร
ความสวย
ตีเลยสิ เอทอกมันตายแล้วยังไงเราก็ได้ ถ้าสมมติว่ามัน damage ถ้าสมมติว่าสมัยไม่พลาดอะนะเฮ้ยอีเลนาต้ามา ตบมัน แฟนหนีอะเพราะเถอะ ถอย late game เราจะโดนดันป้อมอย่างเดียวเลยนะป้อมเราจะหายไปไวมาก ต้องหวังพึ่ง ulti ฉันอะ ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ยาสุโอะฟาร์มค่ะคือต้องไปดูอ่ะคือมันไม่รู้มันหายไปนานมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปวอร์ดดู บารอน เอ้ยอย่าเข้าไปนะ โอเค อย่าเข้าไปเหมือนฉันนะ โอ้เพื่อนมันเยอะอะ ตีกันไปตีกันไปตีกันไป นิดเดียวเอง เลิศ ตีกันเลย เริ่มเลย นี่นะคะ เอทอกระวังแต่เอทอกมันบางมากเพราะมันออกดัตเบด ลักคอมโบเดียวมันน่าจะตายแล้วแหละ มันออกรองเท้าเออใช่ ออกรองเท้าลบ สถานะเพราะว่าฉันกะจะดึงตอน ระยะสุดท้ายเลิศ ลอด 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 ไม่ถึงอีกละคือคิวมันสั้นน่ะ ตีมังกร อ๋อมันมีชิลโบด้วย มันเอาไว้ใช้ไล่ไม่ค่อยได้อะคิวอะมันจับไล่จับตอนไล่ไม่ค่อยได้อะแต่มันเอาไว้จับตอนที่แบบฝั่งนั้นมาบุกได้ง่ายอะ โอ เครัดปูความสวย อ่ะเลิศ ใช้ไล่จับยากมาก อ่ะดักค่ะ assassin สาว assassin สาวนะคะโอ้ โอ้ ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก <laughs> เรามันตัวตีเบา <laughs> Oh my god อีแอตตียาโอตาย ความฉ่ำ อีแอตตียาโอตาย อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราตีบาลอนดีกว่าไหมอ่ะ มา ฟังฉันฟังฉัน เราจะเจริญ ฟังฉันเราจะเจริญ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีเหอะตีเหอะอย่าไปสนใจอะไรทั้งสิ้น โอเคน่าจะดันบนได้อยู่นะเดี๋ยวฉันดันให้เลยละกัน อ๋อมันมีคนมากันละ งั้นกลับเลย เออ ฆ่ามันทีคือมันแค้นฉันน่ะยาโอะอ่ะ คือมันแค้นฉัน คือมันบาดเลือดแค้นฉัน ทำตัวอีดอก เออเคลินเริ่มตื่นละ เออ ตบมันตบมัน เอาให้มันรู้ว่าแบบ ทำกับประธานบริษัทแล้วมันจะเป็นยังไง เออเลิศเออชุบเออเลิศชุบแล้วชุบอีกเลิศ <laughs> มันเลิศ ทำไมเกมนี้ e Portal มันเสียงไม่มีแล้วมันมีเกมนึงที่เสียง Portal แบบเสียงโคตรดังอะ โก่งความตายเวอร์ ตีกลางก่อนตี inhibitor ก่อน ไปเอามังกร คือ ulti ซีเรียนจะมาแล้วคือแบบชุบไวมาก ซีเรียน ulti ไวมาก รีบตีก่อนตรงนั้นอะปล่อยไปก่อน ไฟนั้นปล่อยไปก่อน เออได้ละ โกงขึ้นฉันต้องโซนบารอนจ้า ดักฆ่าไปนะฉันจะโซนบารอนก่อน เออ อ้าวจบแหละ ป่าตาย ตอนบารอนเกิด รอไปอีก50 วิ บนน่ะดันมันดันน่ะกันสิเอาดีๆนะเรารวมออกันอะตีบารอนอะได้แล้ว มันไม่เคยไปเช็คบารอนเลยนะคือมันกันบ้านอย่างเดียวอะ คือมันละอีเซตมันพยายามจะดันบ้านอย่างเดียว ช่วยฉันที โอ้ยมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว โอเค จิ้มมัน ขอร้องล่ะตีบาลอนที ขอร้องล่ะตีบาลอนทีอยากกลับ เดินมาบาลอนเลย นี่จะกลับอยู่อีกคือ โอ้ยคือมันไม่ได้แล้วฉันต้องการให้เอาบาลอนมากันอีเซตดันบ้าน โอ้ยฉันเรียกให้ตีก็ไม่ตีอีกละ อ่ะเอานี้ก็ได้อ่ะ ทีนึง มันวอนฉันมันวอนฉัน ดูดิ มันวอนฉันมันวอนฉันมันวอนฉัน เอา ulti ใช้ไปแล้วเหรอเอเวอร์ลิน เราไม่ได้ object อะไรเลยอ่ะ ไม่มีวอร์เช็คด้วย เลิศ กลับนะกลับนะอย่ากลับกลับ อย่าโยนเล่น Oh my god ขอร้องล่ะเวลาฉันเรียกเอาอะไรอะช่วยหน่อยเถอะช่วยเอาตามที่ฉันขอหน่อยเถอะ เชื่อฉันแล้วมันจะดี ความจริงเราควรจะตีบาลอนแต่ตอนนั้นแล้วที่ฉันบอกอะ แต่ก็นะเนี่ยมันตีละ เลิศตีกันเองตีกันเองตีกันเอง ตายซะอีดอก กดดันมัน ดันกลางดันกลางวัดกันตรงนี้แหละ skill ไป skill ไป โยนไปโยน skill ไป
ไปตอแหลกันค่ะ
โอ้ย ตีตีตี เออ ซีเรียนยังมี buff อยู่นี่ โอเค แย่เซตฝั่งนู้นดันแบบดันไม่หยุดเลยอะ ตัวเรามันไม่สามารถดันได้อะมันเป็น mage อะ ถึงบอกให้เร่งเอารีบเอา object เซตดันไม่หยุดเลยนะ แอชแอชแอช แอชเดี๋ยวเอเวอร์ลินอยู่ไหนเอ้าไม่จิ้มแอดอ่ะ เอ้า เอา อีดอกมาจิ้มตอนกูตายแล้ว คือฉันเห็นเอเวลินอยู่ใน map ข้างล่างนี่นะ แต่เอา ฉันเปิดให้แล้วไม่มา ฆ่ามัน เออ ตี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  เออ งง อีดอก อยู่ด้วยกัน แต่ไม่ช่วย ปล่อยกูตายก่อน แอบหยิกหลังหรอ หล่อนแอบหยิกหลังหรอ ซีเรียนมี tele ใช่ไหม ก็ดันบนไปเรื่อยๆ แล้วค่อย tele มาช่วย ดัน creep กลางไปก่อนละกัน เออ นั่นแหละ มา อยู่กลางนี่แหละ ลากกลับมา ปล่อยให้เอเวลินแบบ หาเหยื่อยั่วๆ เราอยู่กลางกันสองคน แอบแอบ ซีเรียนดันบนอยู่ เออ มันต้องแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะลองกด R ดูนะ กดไปงั้นแหละ กดไปงั้นแหละ มันไม่โดนอยู่แล้วแหละ ใครจะเอาก็เอา เออ assassin สาว เออ มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ <laughs> เออ assassin สาวไป เออ กดดันไป กดดันไป เออ creep กลางมันดัน เดี๋ยวฉันไปกัน เดี๋ยวฉันไปดันกลางก่อน เออ เคลินตื่นแล้วเนี่ย อีดอก จบได้เลยนะ สงสัยตอนแรกยังง่วงๆอยู่นะคะ เคลิน ตอนนี้คือ ตื่นแล้ว มานี่ <laughs> อ้าว เดี๋ยว จบเลยก็ได้ โอเค ความสวย เกมยากตลอด เวอร์เวอร์ damage เรา 17,000 นะ คือเยอะกว่าเซตฝั่งนู้น แล้วก็เยอะกว่าเรนาต้าฝั่งนู้น ก็เวอร์นะ 17,000 แล้วคือ damage ฉัน แล้วคือ ulti ฉันอะกันซีนฝั่งนู้นหลายรอบมาก อีแอดยิงยาโอะตายงี้ เออ เก๋ๆ คือชอบตัวเนี้ย ชอบมาก